เฮ้ย เฮ้ย สองตัวนั้น ว่างบ่ สองตัวนั้นน่ะ มาเฮ็ดข่าวให้ยายโปก โปรโมทยายโปกมื้อนี้ เร็วๆ เร็วๆ
เดี๋ยวหล้าสิไปถือไฟให้เด้อจ้า
เอ๊ะ เดี๋ยว คุณแม่สรโส เดี๋ยวให้หล้านั่งคิดจักคราวก่อนเด้อว่าหล้าสิเอาฉากใดก่อน เอาฉากอยู่ในน้ำก่อนเด้อคุณแม่เด้อ เอาฉากอยู่ในน้ำก่อนเด้อคุณแม่สรโส แล้วกะฉากขวดฮูน่ะ ฉากขวดฮูเอาไว้ทีหลัง เอาฉากลงน้ำก่อน บอกลาวไปลงน้ำ บอกลาวไปลงน้ำ ลงไปล่ะ
ลงไปแล้วจ้า
ลงไปเลยเด้อคุณแม่ ลงไปเลยเด้อ คุณยายโปกลงไปเลย
แต่ละมื้อแต่ละเว็นมันจักสิสรรหาอิหยังมาให้กูเล่นแต่ละมื้อแต่ละเว็น บ่ให้กูนอนแช่น้ำอยู่นี่ มันจะแข็งตายหั่นตั๊ว อู้ กระนายมันเด็กน้อยหมู่ห่านี่ อู้ เขินเขิน อู้ กูที่ขี้คร้านน่ะล่ะ เขิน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  โอ้ย มันเซ็งแต่หน้าโอ้ยนะ
เดี๋ยว เดี๋ยว ขอฉากขวดฮูก่อน คุณยายโปก ขอฉากขวดฮูหน่อยเด้อ เอาขวดฮู ขวดฮูคุณยาย
กูตากูเต็มเบิด กูเต็มเบิดกว่ามันหมู่ มันไผล่ะอยู่ในนี่ ออกมาทำไม เว้ย บ่มีหยังเด้ล่ะ ผู้เสียขวดจั่งใดล่ะ ขวดแบบใดล่ะบาดนี้ คือขวดได้แล้ว บ่สิขวดจั่งใด กูสิขวดคอกูนี่ติฮะ โอ้ย เสียเวลาได้บาดนี้เด้อ
อันเดี๋ยวเด้อคุณยายโปก ให้แกะก้างออกก่อน ก้างปลาวาฬ มื้อเช้านี่กินลาบปลาวาฬ อุ๊ย มันออกยากออกแค้นซะ
คุยตายว่าซั่นแต่ละมื้อ
นี่หามันนี่ อุ๊ย ประกาศฉากต่อไป พ่อใหญ่ตวน พ่อใหญ่ตวนเบิ่งแม่ใหญ่โปก แม่ใหญ่โปกขวดเลย แม่ใหญ่โปก เออ แม่ใหญ่โปกเข้าไปในขวดได้หั่น เออ พ่อใหญ่ตวนก็นั่งเบิ่ง
นั่งเบิ่งเขา ยายโปก ยายหำมา ยายโปกเขาด่า โอ้ย ขวดใหม่ โอ้ย บ่ไหวแล้ว บ่ไหวแล้ว โอ้ย เนี่ย บ่ผ่านแน่นี่ พวกเจ้าเฮ็ดสามคนนี่ฮะ ข้อยต้องมาเป็นผู้กำกับให้นี่ โอ้ย บ่ได้เด้อนี่ ขวดไป ยายโปก ขวดไป เออ ขวดไป ขวดไป เออ นั่นแหละ นั่นแหละ ขวด เจ้าหัวออกมา เจ้าหัวออกมา เจ้าสิเอาหัวออกมาเฮ็ดหยัง โอ้ย มันหลวมตัวเจ้าไปนี่
ว่ากูบ่เล่นแม่มันดอก
บ่เล่นจั่งใด เขาสิโปรโมทเจ้านี่ เดี๋ยวเขาสิไปตัดต่อให้แล้วนี่ ฉากนี่ฉากสุดท้าย เออ อันนี้ฉากสุดท้าย เดี๋ยวเขาสิไปตัดต่อให้ เออ ครบแล้วล่ะ ครบฉากแล้ว มื้ออื่นถ้าเบิ่งโลด
เจ้าสิไปขวดหยังอีกยายโปกหั่นน่ะ จะไปขวด โอ้ย มันโกน เฮ้ย บ่ให้ขวดก็ขวดเนาะเจ้านี่เนาะ เฮ้ย เนาะ อันบาดบ่เฮ็ดนี่นะ สนับสนุนโดยธนาคารกรุงธนบุรี จำกัดพื้นฐานมหาชน
เอาว่าแต่มาที่เว้าไป โอ้ยเนาะ
สวัสดีค่ะ อีฉันสรโส สองแผงนะ ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมนะคะ ผู้ที่มาติดตาม กดไลค์ กดซับสไครบ์ แล้วก็กดคอมเมนต์ให้กับทีมงานของเรา วันนี้นะ เรามีการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ ดิฉันนะ สรโส สองแผง ขอจบการรายงานข่าวเพียงเท่านี้ ขอบพระคุณค่ะ